พูดสิว่า vlog วิสาจ๋า
เหรอ อะไรนะ
vlog vlog วิสาจ๋า ยินดีต้อนรับสู่ vlog วิสาจ๋า อุ้ยแต่หน้าเธอใสมากเลยเจ๊
จะ ใส่ แว่
ครีมอะไรอ่ะ
น ใส่แว่นนะคะ
เลิศเธอไปทาครีมอะไรมาทำไมหน้าใสขนาดนี้ดูสิ
ครีมกันแดดค่ะ
อุ้ยแต่สวยนะพี่สาดูดิ vlog วิสาจ๋า
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ซ้อนท้ายคุณสาจ๋านะครับ กลับบ้านแต่ถามว่าจะปลอดภัยไหมนั้น รอดูกันเลย
vlog วิสาจ๋า
ไปไม่ได้ไม่ไปขวาวะ
สาจ๋าอย่าซิ่งจ้ะ อีพี่สาซิ่งมาก
ตรงไหนวะ
สาจ๋าอย่าซิ่งจ้าโอ้ย สาจ๋า เธอก็ซิ่งเกิน รถก็ติด
แต่ซิ่งตรงไหนเนี่ย ไม่ได้ซิ่งเลย ไม่ทันใจเลยรถติดมาก
เอออย่างนั้นเลยโอ้ยโคตรซิ่งเนี่ย
โอ้โหไม่กอด
สาจ๋า
ไปช่องไหนดีวะ
ใจเย็นๆเนาะ ตัวก็แค่นี้รถก็แค่นี้
ช่องนี้ไปได้ปะ
อย่าไปซิ่งเลยพี่สาว เออเออเออ
ฉันยังคลานไปอยู่เนี่ยโอ้โห ฉันคลานไปนะเนี่ย ก็ได้ฉันก็ไปยัง
โอ้ยทางก็แคบสู้ก็สู้ชีวิตเนาะ
เออนะ ปะ สามแยก
ใครจะมาสู้สกูปปี้อย่างสาจ๋าได้ล่ะ
ใช่
ทุกอย่างต้องเป็นสีชมพูด้วย หมวกกันน็อกสีชมพูรถสีชมพูปากยังชมพูเลย
เขียว
เอารถเขียวเหรอ
ฉันจะเอาสีที่ถูกโฉลกกับฉัน
เอาแล้วฉันก็จำว่ารถเธอสีชมพูตลอดเลย
มันหวานไปสีชมพูอ่ะ
เธอชอบสีชมพูอ่ะ
ไม่หรอกมันสีถูกโฉลก ฉันเกิดวันศุกร์
จริงเหรอ ดูปากก็ยังชมพูเลยตอนเนี้ย แปลว่าทาตั้งแต่บ่ายใช่ไหม
มาเมื่อกี้ก่อนกลับบ้านค่ะ
แล้วจะทาทำไมอีก่อนกลับบ้านนะโอ้เปลืองลิปไหมล่ะสาว
เอา เขาชอบแซวฉันซีด
อ๋อเธอก็เลยทาประชด
หัวหน้าอาจารย์ก็แซวฉันบอก
เลิศอ่ะ
ซีดเป็นไก่ต้มน้ำปลาอีก
ปากสาจ๋าก็คือแซ่บมาก แล้วทุกเช้าฉันชอบชอบได้ยินเธอชอบตีกับปุกกี้ มันจริงไหม
เป็นบางครั้งแต่ที่สองวันมานี้เขาไม่ใช่ มีปัญหากับฉันนะ
ขับใคร
จากลูกน้องเขา
อ๋อ โอ้ยตายแล้ว รถเกิดปุกกี้ บายบายจ้ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะแค่นี้